วันนี้เราจะมาอวดผักชีฝรั่งกลิ่นหอมนะคะ เซตทำลาบของเราค่ะวันนี้ผักชีฝรั่งกลิ่นหอมปลูกในกระถางไหนก็สวยนะ อันนี้เป็นกระถางบัว อันนี้เป็นตะกร้า ตะกร้า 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 แล้วก็เราเพาะในกระถาง8 นิ้วก็สวย สวยหมดเลย เพราะฉะนั้นภาชนะปลูกไม่ใช่อุปสรรคในการ งอกงามของผักเลยนะคะ อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์งอกดี อัตราความงอก 70% แล้วก็ อายุเก็บเกี่ยวอาจจะนานหน่อยนะคะ 120 วัน อันนี้อายุ 4 เดือนพอดี ทั้งหมดนี้ นะ 120 วัน แต่สวยงามตรงปกได้ปริมาณมาก คุ้มค่ะในการปลูกแต่ละครั้ง ผักชีฝรั่งมีแต่คนบอกว่าปลูกยากนะคะ ปัจจัยสำคัญในการปลูกอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นดินนะคะ เราใช้ดินที่เราทำเอง มันจะร่วนซุยไม่มีดินเหนียวไม่มีกิ่งไม้ไม่มีใบไม้ เพราะฉะนั้นอัตราความงอกมันเลยสูง แล้วก็งอกมาแล้วก็สวยงามตรงปกเพราะว่าธาตุอาหารในดินก็สำคัญนะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ทำให้ผักเจริญเติบโตงอกงามต้นกล้าแข็งแรงนั่นเอง หลายคนสงสัยนะคะว่าผักชีฝรั่งเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างสำหรับเรานะคะ วันนี้เราจะอวดเมนูลาบแซลมอนนะคะ จะได้ดูเลอค่าหน่อย แล้วก็เมนูอื่นๆที่เราทำกินประจำก็จะเป็นน้ำพริกปลาทู น้ำพริกมะเขือ แล้วก็ต้มยำต้มโคล้งต่างๆ เราก็ใส่หมดเลยนะ น้ำซุปเราก็ใส่นะ เวลาเราทำซุปไก่ซุปอะไรเนี่ยใส่ผักชีฝรั่งมันจะหอมมากเลยนะ ลาบแซลมอน ก็เครื่องลาบก็จะเก็บมาจากผักในสวนของเราทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีผักชีไทย ผักชีฝรั่ง ต้นหอม แล้วก็มะนาว สะระแหน่ แล้วก็พริกนะคะ พริกก็เก็บจากต้นนี่แหละ เครื่องปรุงต่างๆ ก็จะประกอบไปด้วยพริกป่นข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลา นั่นเองนะคะ แล้วเราจะมาลงมือกันเลยนะคะ เริ่มจากแซลมอนลวกสุก 200 กรัมนะคะ สูตรนี้ สูตรร้านลาบแซ่บนะคะ ขอสูตรเข้ามา แซลมอน 200 กรัม แล้วก็ พริกป่น 1 ช้อน ผงนัว 1 ช้อนนะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะ แล้วก็ข้าวคั่ว 1 ช้อน ปึ๊บแล้วก็น้ำปลา 2 ช้อนนะคะ 1 2 ตามด้วยผักต่างๆ ที่เราปลูกนั่นแหละค่ะ ในสวนเราเมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟัง สุดท้ายมะนาว1 ลูก นี่เลย มะนาวก็จากสวนนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นมะนาว ติดลูกแล้วถูกใจมาก ส่วนสะระแหน่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอม ก็คนคนคน หน้าตาดีมากเลยอ่ะ นี่นะ กลิ่นออกมาแล้วนะคะ กลิ่นพุ่งมาถึงนี่เลยอ่ะ โดดเด่นมากเลยอ่ะ น้ำลายไหล หน้าตาดีมากเลยคลุกแค่นี้ก็พอแล้ว สวยมาก ส่วนท่านใดอยากปลูกผักไว้ทำเมนูอาหารเองทุกเมนูแนะนำเมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงนะคะเราปลูกทุกชนิดเลยสำหรับวันนี้เราจะมาโชว์เมล็ดผักชีฝรั่งกลิ่นหอมอยากปลูกเหมือนเราหน้าตาตรงปลูกเหมือนเราสามารถหาซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ที่เพจเมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงหรือโฮมโปรทุกสาขาหรือร้านเกษตรใกล้บ้านก็ได้นะคะออนไลน์ก็ Shopee Lazada TikTok นะคะเราปักตะกร้าไว้อยู่สามารถไปหาช้อปปิ้งได้เลยทุกชนิดเลยนะคะ